อ่าโอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านผมอ่ะอยู่ Onmyoji Arena เช่นเคยครับอ่ะคราวนี้ผมก็มาเล่นพี่น้ำเต้าเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะโอเค ตอนนี้เราจะมาดูครับว่าพี่น้ำเต้าจะโหดกว่า อี พี ครั้งที่แล้วหรือเปล่านะครับผมอ่ะ
酔わなきゃ帰れねえ。
ก็ไปรุยกันเลยนะครับอ่ะอัพ skill หนึ่งเหมือนเดิมนะฮะ วายรุยรุยรุย เฮ้ยเจอกับเทพสายฟ้าครับโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดิมาเดมาเดเอาเดมาเด มาเด มาเดมาเด มามาเดมาเดมาเดเขากดเสียเลือดไปแล้วนะผมยังไม่ได้กดเลยนะเพิ่มเลือดอ่ะเอามาเดมาเดแน่เป็นเป็นงานเป็นเขาเป็นนะเขาเป็นนะอ่าไม่กลับด้วยเป็นไงล่ะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คิวไปที่ ไม่กลับก็คิวสิครับผม first blood อีกแล้วนะฮะมา เดี๋ยวแต่ผมต้องกลับแล้วนะถ้าผมไม่กลับนี่ผมโดนเล่นได้นะเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตีคลิปก่อนโอเคฮะกลับก่อนกลับก่อน เออเอา warp รอเฮ้ย ล่างโดนสุยไปแล้ว อ่า เอาว่าตานี้ฮันเทงูเราโอเคอยู่นะครับผม
酔わなきゃ帰れねえ。
ไม่รู้ว่าชื่อฮันเทงูหรือเปล่านะอืมแต่ผมเรียกไปเรียกไปงั้นแหละ อันแน่เวลสามแล้วเลยเหรอมึง หืม หืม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  หืมได้ดิมาเด มาเดมาเด มาเดมามาเดมามาเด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  มาเดมาเด ก็คิวสองไปเลยครับผมแหมเขาเหมือนว่าเขาจะเอาผมได้นั่นน่ะเออ เออ แหม ตัวมันแตกต่างกันว่ะอืมอืมอืมครับไปครับ skill หนึ่งอืม มา อืมอืมกดไปครับปึ๊บงัดทุบ อืมฟาด
俺様の名を知らぬ者など
ฟาด ฟาด ฟาดไปอ่าอัพ
この世にいない。
skill หนึ่งไปครับมา เลือดเต็มอะไรเต็ม เฮ้ย มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้มึงเก่งจริงเขาไม่เข้ามาแล้วเขาไม่กล้าแล้วนะเออไม่กล้ากับผมแล้ว เฮ้ย เอาว่าทีมมันเอาวะทีมมันเอาท่านผู้ชมทีมมันเอา อืม อืม โอ้มันต้องหลังป้อมแล้วไม่กล้าเข้าแล้วท่านผู้ชมยังไงล่ะมันก็ไม่กล้าเข้าแล้วท่านผู้ชมมา อืมตีไปเฮ้ยเดี๋ยวโดนดอกส่งดอกเลยกู อืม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 เออมาดิมามาดิมาดิมาดิเสียแดดไปเสียแดดไป อืมอืม แม่งเอ้ยป้อมแม่งชอบเลือกว่ะ อืม อัพแรดไปอ้าวอ้าวโง่เงี้ยโง่โง่หืมหืมเฮ้ยซากุระซ้อนอืม แม่งมันเลยกล้าว่ะ มาหวนติรอก่อน ซากุระอยู่นะครับไม่กล้าไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้ว มาแน่แน่ใจเลยนะมึงใจเลยนะไอสัตว์อ่าได้ได้ ได้ไหมมึงมึง เฮียแม่งไม่เข้ามาว่ะ ซากุระอยู่ด้วยว่ะท่านผู้ชม อืมเอาไงดีวะเฮีย อืมขอกำลังเสริมหน่อยรวมตัวหน่อย รวมตัวหน่อยอยู่สองตัวเด้อ อ่ามา มา มาฮะ มาครับเฮ้ยปึ๊บปึ๊บตีเลยตีผมตีแล้วโอ้โหไม่คิวไม่ได้มาช้าเกินเพื่อน ดู ได้ไหมนะ ได้ไหมนะ ไม่ได้วะท่านผู้ชมกลับเถอะเฮ้ยดีไม่ดีเพื่อนผมคิวสองว่ะ คิวสองจริงนะ เออคิวสองว่ะ คิวสองไม่ได้อืม ไม่เป็นไรฮะตอนนี้ก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องเล่นใจเย็นๆกว่านี้ต้องรอเพื่อนเข้ามาอืม ไม่ได้ไม่ได้ เอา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  โอเค ปึ๊บเสย เสย เสย มาครับมา
俺様の名を知らぬ者など
เพิ่ม ตีป้อมไปอัพหนึ่งไปก่อน
この世にいない。
อืมมาเน้นหนึ่งเปิบ
敵式神討ち取ったり。
อะไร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  เฮ้ยเอาวะ เอาวะเฮ้ยเฮีย อืม เฮ้ย อืมอืมอืมมาดิมาดิมาดิเฮียหนีไปไหน มึงหนีไปไหน อืมแม่งหนีแม่งหนีมึง มึง เอาวะตานี้สูสีนะครับ อืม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 
敵式神討ち取ったり。
อืม อืม อืมอืม มา เออคิวไม่ได้แล้วมั้ง
消失。集合せよ。
โอ้โหแม่งมาสองตัวว่ะ รวมตัวหน่อยดิ แม่งมาสองตัวเลยนะ
仲間が
เอาละครับ
やられました。
ต้องตามเพื่อนไปแล้วจังหวะนี้ หืมขอ
電光石火。
มา
防御の塔を攻撃。
เฮ้ย
敵の石像を破壊した。
ได้ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเจอตัวอะไรนะกูอะ อืมอืมอืมเอาเลยเอาเลยเออเข้าไปดิเออสวย
式神討ち取ったり。
สวย เออตีตีสวยเออแค่นั้นแหละ
獅子奮陣。
โอ้โห ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยเออโห กลัวทำไมมีผมอยู่นี่เป็นไงล่ะ
敵式神討ち取ったり。
โอเคฮะบาย
封印
อีกแล้วเลย
総国の断り。
อีกแล้วเหรอหืมหืม หืมไอ้เหี้ยแม่งหนีแม่งหนีแม่งหนี กลัวเด้กลัว ไปครับผมยืนเลนป้อมบนก่อน
敵消失。
เดี๋ยวเอาดารุมะเอาดารุมะก่อนอืม อืมอืมดารุมะก่อนปึ๊บตี ตี ตี เออดารุมะมาตีตี ตีโอเค
あとさんびゃっかい。
เอาดารุมะคอยเป็นวาร์ปให้นะ
敵の石像を破壊した。
เป็นวานวานวาน เฮ้ยล่างล่างเยอะ
仲間がやられました。
กำลังไปตอนนี้ รอก่อนนะเพื่อนรอก่อนนะกำลังไป อืม เดี๋ยว กำลังไปตอนนี้ เพื่อนกำลังสุยแล้ว
進撃。
俺様の名を知らぬ者などこの世にいない。
ผมกำลังไปแล้วตอนนี้ มาครับ
一騎当千。
มาแล้วครับตอนนี้เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาปึ๊บบวกบวก อืมโอ้โหไม่ได้เฮียแม่งเอ้ย
封印
โอ้โหเฮียตายเลย
総国の断り。
แม่งเดินไม่ได้เลยท่านผู้ชม
電光石
นี่เฮียพวกนี้แม่งประมาทไม่ได้นะเนี่ย
敗戦。味方の石像が破壊された。
ดึงคิวให้ได้นะเออ
風と塔。
เอาว่าเอาว่าทีผมมาตอนนี้
封印総国の断り。天下無双。
แต่ตัวผมไปเขาเมื่อกี้แม่งคิวไม่ได้ท่านผู้ชม
輝きが必ずや我らの勝利を照らすだろう。
อ่ะไปไปไป ไปล่างก็ได้
社ナマズを攻撃。
ไปครับไปล่างไปล่าง อืม เอาป้อมมันเถอะป้อมมันแบบ นะอืม โอ้อยู่คนเดียวด้วยเนี่ยชิบหาย เอาเลยไหม
ナマズを攻撃。
酔わなきゃ帰れねえ。
เอาเลยไหม เอาเลยไหมมัน แม่งหนีเฮีย
進撃。
เดี๋ยวป้อมมันก็แตกแล้วแหละ
敵の石像を破壊。
แตกแล้วแหละมึงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เข้าไปก่อนเดี๋ยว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  ตึงไว้ตึงไว้เออตึงไว้ เฮ้ย เฮ้ยเออ
の断り。
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยแม่งแทงป้อมก็แทงให้เฮียแม่งดึงผมเลย ดึงออกมาไม่ได้วะ โอ้ อ่ะเกิดละไปครับงุนงิดวะ ไอสัตว์มึงฟาร์มยาวเลยนะมึง เฮ้ยเข้าวะตัวสายฟ้าแม่งเอาวะ แทงอะมึง มันเป็นสายแทงนะท่านผู้ชมไอ้เหี้ย บวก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 เออ บวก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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยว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 ท่านผู้ชมเฮ้ย ไม่ทันว่ะ
敵式神討ち取ったり。
โอ้โห ชิบหายแล้วกู หืมหืมหืมเอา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  skill มันหนืดจัดจัดเลยอะ skill แม่งหนืดจัดเลย ตะกุล่าหนีก่อน skill มันหนืด ยังเอาไม่ได้หรอก
の断り。
กลับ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  เอาไงดีวะเนี่ย แล้วฟาร์มก่อน อืม เปิด ชุบทุบไปก่อน อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม กลางครับท่านผู้ชมกลางแล้ว ผมต้องไปกลางแล้วมา วิ่งไปแล้ว อืมอืมอืมมาอืมอืมอืม มาโหดแล้วนะสัตว์ อยู่ไหน โอ้โหไอ้เหี้ยเนียนจัดเลยไอ้เหี้ยเนี่ย เกลียดแม่งว่ะ ไอ้สายฟ้าเนี่ย
敵式神討ち取ったり。
อืมกูคิวสามตายสามอีกแล้ว
敵の石像を破壊した。
อืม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  เอาแม่งเลยเออลุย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 สวยสวยไม่น่ารอดไอสัตว์ แม่งอยู่ตัวเดียวอยู่ได้โอ้โห
の地を攻撃。
เอาไหม เอาดิ อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืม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  อืม เออเออเอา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  เอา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  อืม อืมอืม เออช่วยกันตีดิมึงต้องช่วยกันตีดิอืม อืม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 เออ สวย เอาแม่งให้ได้
天下無双。
อืมตายห่าไปแล้ว
敵の防御の塔を攻撃しろ。
ไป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  อย่าบอกนะมึงจะปล่อยโอริจิอ่ะ อย่าเพิ่งปล่อยเด้
敵消失。力をこうせよ。
อืมอืมมามา มามารวมตัวกันก่อน
敵の防御の塔を攻撃しろ。
俺様の名を知らぬ者など
ตีนเยอะนั่นน่ะกลางอ่ะ
この世にいない。
ได้ได้ บวกเลย มา มันไม่มีใครเอาอ่ะไม่เข้าอ่ะโอ้โห หืมหืม
敵式神
หืมอืม
討ち取ったり。
ไอ้เชี่ยเอ้ยเอาหน่อยดิเออ
無双連携到来。
โอ้ท่านผู้ชมกลายว่าผมตัวเป็นตัวแทงให้เขาไปเลยอ่ะ
天下無双。
เออผมเป็นตัวแทงให้ทีมไปเลยอ่ะ
仲間がやられました。
เอาดิ เฮ้ยเฮ้ย
封印
เออเห็นไหมกลับเถอะ
総国の断り。
กลับเถอะไอตัวนี้มึงมาช้าเกินเนี่ยมึงมึงมัวแต่ฟาร์มเนี่ยเพื่อนเขาบวกกัน
天下無双。
ยิงอ่ะกูอยากรู้ทำอะไรได้ตีแทงไม่เข้าท่านผู้ชมดูมันตีแทงไม่เข้าอ่ะ ตายดีไม่ดีกูว่าตายเอาตายครับผมว่าตาย
敵の石像を破壊。
เฮ้ยเอาให้ได้นะมึงเอาให้ได้นะมึงเอ
敵式神討ち取ったり。
อ โอ้โห เออฟาร์มแล้วเอาให้ได้นะมึง อืม ไปครับ เฮ้ยอย่าเปรี้ยวดิอย่าเปรี้ยวดิผมว่าแม่งเปรี้ยวนั่นน่ะ เปรี้ยวไปแล้ว
敵の石像を破壊した。
อือ เปรี้ยวเกินกลับมาตายนะตาย ว่าตาย
あとさんびゃっかい。
กูกำลังไปกูกำลังไป หืมหืมมาไอ้เหี้ยเอ้ย หืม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 มา
天下無双。
คือมันไม่ให้คิวผมนะท่านผู้ชม
封印
เออ
総国の断り。
คือตอนนี้ผมไม่ได้คิวเลยอ่ะ
天下無双。
ผมเป็นตัวแทงให้เลย อือหืออือหือ อืม เอาป้อมมาป้อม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 
ナズを攻撃。
เอาว่ะตอนนี้ เอาว่ะมันแล้วครับท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยอืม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 หนืดเลยกูหนืด หนืดเลยเฮียเอ้ยโดนโดนจะจัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อนผมว่าผมกลับก่อนต้อง save ไว้ ต้องเล่น save save ไว้ครับ โอเค ไป ลุยต่อ
俺様の名を知らぬ者など
โอ้โหเวล
この世にいない。
เอาว่านอกพระจันทร์เราเล่นดีนะครับ
月神守れ。
ตอนนี้ผมเล่นแทงให้เพื่อนแหละจะว่าไปก็ไม่มีใครแทงอะนะก็ต้องเป็นผมนี่แหละอืม อืม อืมอืม อืม อ้าวเจอไก่หลงว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่งเจอไก่หลงว่ะ เอาไหมเอาไหม อืมอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพื่อนจะเข้าเพื่อนเข้าแล้วเอา เอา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 แทงให้เอาเอาไปไหนกันเราเฮ้ยอืม อืมโอ้ย
天下無双。
คือแบบ อืม คือจะไปคนเดียวได้ยังไงเรา เพื่อนเออเอาวะ
そう、天神降臨。
เอาวะเอาวะ
電光石火。
อ๋อเห็นไหมไม่รอดหรอก
仲間がやられました。
โอ้โหน้องแมวก็เลยเหลือแค่นั้น
封印三種の神器。
โอ้โห ตายหมดอ่ะ เออทีมมันตายแค่สามไม่คุ้มหรอก
獅子奮陣。
คือให้ผมแทงอย่างเดียวมันไม่ได้หรอกโอ้ตายห้าคิวสามเย็ดเข้
味方の石像が破壊された。味方の石像が破壊された。
เอออ่ะอ่ะกูอยากรู้อ่ะจะจะเกิดกันยังไงเนี่ยอ่ะอ่ะ เออเอามันก็ดันป้อมอ่ะ
エンジンを攻撃。
เออเอามันก็ดันป้อมอ่ะเอา เอออ่ะตอนนี้ป้อมมันกับป้อมเราเท่ากันแล้วเนี่ย
味方の石像が破壊された。
เฮ้ยกูปวดตับว่ะ
味方の石像を守れ。
อืม เฮ้ย เฮียเอ้ย เออเอามามึง เข้าดิโอ้เฮ้ย
当選。
เชี่ย อือ
天下無双。
อีแมวแม่งผมตายยังไงไม่รู้ผมเดินเดินปุ๊บตายห่าเลยเฮียเอ้ย
エンジンを攻撃。
ควยหัวเสียวอ่ะ
集合せよ。
อืม คิวหกตายหกเลย ไอ้คิวสามตายหกอ่ะ แย่เลยวะ อ่ะ
オロチを攻撃。
ไปครับ เจ้าโอโรจิเหรอ มันเอาได้ไหมเนี่ย ผมต้องฟาร์มแล้วอ่ะ คือผมต้องฟาร์มอ่ะไม่ฟาร์มแม่งฟาร์มแม่งไม่ทัน ของอ่ะ ดูดิของยังไม่ได้ครบเลย ผมตีไม่เข้าออกมั้งแทงอะ
あとさんびゃっかい。
หนีก่อนหนีก่อน ให้กูฟาร์มก่อนไหม ให้กูได้ตังค์บ้างเถอะคลิปโอ้พวกมึงก็ลาดกันหมดเลยอ่ะลาดแล้วเป็นตัวบางหมดอ่ะ อืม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  กลับกลับกลับ กลับนี่อืมโอ้ เบื่อว่ะ ท่านผู้ชมจริง เอาไงเนี่ย คือตอนนี้มันกดผมจัดเลยอ่ะ โอ้โห เออต้องออกับเพื่อนแล้ว ป่าเกิดตอนเนี้ย โอ้โห เออนี่กูเป็นตัวประกอบเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> เออเอาเอาให้ได้นะคิวให้ได้นะมึง สวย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 หมดอะตอนเนี้ยซากุระมึงเอาให้ได้ดิเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง สวยข้างหลังข้างหลัง เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีดอกเนี่ยเอาให้ได้
無双先陣降臨。
ถ้าเอาไม่ได้ก็เอาป้อม เอาไม่ได้ก็เอาป้อมเพื่อน อืมต้องห่วงคิวอีก อ่ะกูเกิดแล้วไปแล้ว เดี๋ยวผมว่าผมต้องเอาเอาเอาเงินเอาตังค์ก่อนดีกว่า นะไม่ได้การแล้วเดี๋ยวผมไปหลอยก่อน คิวไม่ได้หรอกสู้ไม่ได้หรอกกิฟออก กลับ กลับเถอะ แต่ว่าผมเดี๋ยวผมผมต้องไปผมต้องไปหลอยป้อมเขาเอานะเพราะว่าตอนนี้ตัวผมแบบ โดนกดยับยับอ่ะมันเอาแต่ตัวผมอ่ะอืม ตอนนี้น่ากลัวนะผู้ชม มามาอืมอืม อืมมึงจะรวมตรงรวมตัวอะไรมึงก็รวมไป เออ ชิปหายแล้ว เออกูกำลังไปเอาโกโรเจียแป๊บนึง
進撃開始。
酔わなきゃ帰れねえ。
เอาเลยไหมเอาเอาบวกเลยเอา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 อืม อืม อืมอืมอืม เอาเร็ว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  เร็ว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  เออเอาเอา เอาละพวกจะไปดูแล้วครับท่านผู้ชม มาครับมา มาเออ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  เออ เออเอา แม่งมากันแล้วครับ มามาแวนตีแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อืมอืมโอ้สู้ใจเครียดสู้ไม่ได้ เพื่อน เพื่อน เอาวะ ตานี้คือยังไงครับเนี่ย โอ้โหบวกอย่างมัน อืม ทีมมันแทงจริง เอาวะตอนเนี้ยเราโดนไล่ต้อนแล้ว กลับไหมเออสวยเคลียร์นั่นแหละ นั่นแหละ เฮ้ยไอ้งูกลับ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 ตีนเยอะตีนเยอะ อืมอืม อืม มาเดี๋ยวผมเข้าไป อือหืออือหืออือหือ คือ skill อีดอกเนี่ยเนี่ยอีดอกไพ่เนี่ย มาแล้วกูเกิดแล้วมา มา มา ทางมันมีแท้งนะผู้ชมไม่ใช่อะไรหรอก อือหือ เออกำลังไป ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ย หืมหืมไม่น่ารอดมึงอะหืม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  ไม่รอดอยู่แล้วสัตว์ ไม่ได้คิวอีกกู ได้ซิดช่างแม่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ย รวมหน่อยดิโอ้โห เออคิวได้ก็เข้าไปเลยเนี่ยเนี่ยมาดิมาดิตามมาตามมาตายกูอะแต่เพื่อนไม่ตามท่านผู้ชมเห็นไหม โอ้ย นี่ผมตายเก้าคิวสี่เอา ตัวแท้งเนี่ยผมว่าเป็นตัวประกอบเอาเนี่ยฮะมันเลยเกิด อี พี นี้ขึ้นมาครับ มึงคิวให้ได้นะมึงคิวให้ได้นะเอ้ย
討ち取ったり
กลับดิกลับ โอ้โหตานี้ตึงจริงครับท่านผู้ชม เออเอ็นบานได้แล้วเอ็นไปเลย เอ็นเลยไม่ต้องรอหรอกเออเอาเฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ ทีมเราเกิดนะป่าเราเกิดกับเมดเราเกิดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังวิ่งไปคิวให้ได้คิวให้ได้เอ็นเลย มึงเอ็นเลยมึงอย่าไปรอ รอทำหอกอะไรวะเออคิวไปดิเออยิงแรงอ่ะเออคิวไปเลยนั่นแหละโอเค อือหือสุดๆจริงๆตานี้นะฮะ โอเคคิวสองเฮ้ยคิวสองว่าวินเออโห
我は追いつ
เนอะน้องพระจันทร์แม่ง
さあ、敬意を表しなさい。
เป็นตัว เอ็ม วี พี ดูผมเด้คะแนนจุดเจ็ดสอง ดูเฮผมคิวผมผมคิวสี่ตายเก้าเอ็กซิสสิบนะผมเพราะว่าผมตัวแทงให้เขานะเพราะว่าดูทีมผมไม่มีแทงให้เลยนะ เอออ่ะโอเคครับผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะผมเอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ